รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ Nakhu com นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Nakhu com ขอพาทุกท่านนะครับเข้าไปเยี่ยมชมธรรมชาติ ที่น้ำตกตาดบงนะครับตำบลบ่อแก้วอำเภอ Nakhu จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับการเดินทางนะครับก็วิ่งออกจากตัวอำเภอ Nakhu นะครับ มุ่งหน้าขึ้นจังหวัดสกลนครนะครับวิ่งไปนะครับผ่านบ้านนาซีนวล นะครับ แล้วก็ผ่านนะครับบ้านว่านนะครับ อันนี้คือโค้งบ้านว่านนะครับ พอเจอโค้งนี้ปุ๊บนะครับตรงเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องไปตามโค้งนะครับ ผ่านหลุมบ่อตรงนี้นะครับวิ่งเข้าไปที่ บ้านว่านพัฒนานะครับตำบลบ่อแก้ว พอเจอสามแยกแรกปุ๊บนะครับเลี้ยวซ้ายทันทีนะครับ จากนั้นเจอแยกนี้นะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายไปอีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่งไปประมาณห้าสิบเมตรจะเจอแยกตรงนี้ให้เลี้ยวขวาทันทีครับ แล้วก็ให้แวะถามชาวบ้านแถวนั้นดูนะครับว่าทางไปวัดถ้ำช้างไปทางไหน นะครับ ถ้าเจอป้ายตรงนี้ก็แสดงว่าถูกทางแล้ว นะครับก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับทางจะเป็นทาง ลูกรังนะครับ หลุมบ่อค่อนข้างเยอะพอสมควร วิ่งต่อมาประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับก็จะถึงเชิงเขานะครับเทือกเขาภูพาน ก็จะเป็นป้ายของน้ำตกนะครับเท่าที่เห็นนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ Nakhu com อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Nakhu com นะครับขออนุญาตนำทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับ อีกน้ำตกหนึ่งในอำเภอ Nakhu นะครับนั่นก็คือน้ำตกตาดบง นะครับตาดบงเป็นน้ำตกแห่งใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานนะครับสำหรับ น้ำตกแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลบ่อแก้วนะครับ ทางอบต.บ่อแก้วก็เพิ่งได้มาเริ่มพัฒนาเมื่อเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับวันนี้เราจะไปดูความสวยงามของน้ำตกตาดบงกันเป็นยังไงติดตามชมครับผมไป ครับนี่เป็นทางเท้านะครับ ที่จะเดินไปสู่ตัวน้ำตกนะครับจากป้ายตรงด้านหน้านะครับ บอกว่าระยะทางประมาณสาม สามร้อยเมตรนะครับ เราก็ลองเดินเดินกันมานะครับ ลักษณะก็ รถมอเตอร์ไซค์สามารถวิ่งเข้าได้สะดวกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกหน่อยนะครับ ถนนก็เลยจะชื้นแฉะด้วย น้ำนิดนึงนะครับ ครับเราก็เดินทาง จากบริเวณป้ายของน้ำตกตาดบงนะครับ เดินทางมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะมาเจอ บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นทางแยกนะครับ จะไปต่อก็จะเป็น ที่เขา ไปหาหน่อไม้หาของป่ากันนะครับ เทคนิคง่ายๆครับวิธีทางไปน้ำตกตาดบงนะครับ นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ จะมีป้าย ห้ามตัดไม้อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็จะมีที่จับเป็นราวไม้ไผ่ นะครับ เราก็เดินตามราวไม้ไผ่ไปเลย นะครับ ตรงไปเรื่อยๆก็ลัดเลาะไปตามเส้นทางที่มีการ พัฒนาไว้นะครับ โดยอบต.บ่อแก้วนะครับ ก็จะถึงยังตัวน้ำตกนะครับ ขึ้นเขาไปนิดหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับ
ลูกน้อง ตายหาแล้ว
อบต.มาอบต.บ่อแก้วเข้ามาพัฒนาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อบตบ่อแก้วจะได้ตั้งชื่อน้ำตกตาดบงไง
อ๋ออบต.ทำป้ายให้เลย
อ๋อ
ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ของอบตบ่อแก้ว ค่ะไม่มีลูกน้อง ไปหะละเสียงดังสัดๆที่ข้างเทิง
นะครับ ผู้ที่ให้ข้อมูลเราขณะนี้คือพี่เขียวนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่อบต.บ่อแก้วพอดีพอดีเลย ก็สามารถประชาสัมพันธ์นะครับ ติดต่อได้ที่อบต.นะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดสนใจจะ เข้ามาเยี่ยมชมธรรมชาติของน้ำตกตาดบง จำเบอร์ติดต่อได้ไหมครับพี่เขียว เบอร์โทรของอบต.
สามสี่สาม
ศูนย์สี่สาม
อะไรเขาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่
แปด แปดสอง หนึ่งเจ็ดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อไม้ก็มีก็หักเอ้าคุณหน่อไม้
ครับ สาเหตุของคำว่าน้ำตกตาดบงก็เกิดจาก บริเวณที่อยู่ในน้ำตกเนี่ย เป็นป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่บง นะครับเขาเรียกว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าป่าไผ่บง เป็นไผ่ชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่าไผ่บงที่เอาไว้จากตอกจากสารนะครับทำตอกมัด ท่อนข้าวมัดท่อนข้าวนะครับ บริเวณนี้ป่าไผ่บงมันเยอะเขาก็เลยบอกว่าเรียกว่าเป็นน้ำตกตาดบง ตาดก็คือการที่น้ำไหลลงมาจากที่สูงส่งลงมาสู่หินเบื้องล่างนะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าตาด นะครับ
ไม่ไม่เผื่อใจของลูกน้อง
ครับอันนี้เป็นลักษณะของธารน้ำไหลของน้ำตกตาดบงนะครับ จะมีลำห้วยด้านบนเขาเรียกว่าลำห้วยบงนะครับ ตั้งตามชื่อของไม้ไผ่ที่มีเยอะในบริเวณนี้นะครับไผ่บง ด้านบนเป็นลำตัวเป็นตัวของน้ำตกนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกค่อนข้างหนักทีเดียว นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ครับผม หลังจากเราได้เดินทางลัดเลาะนะครับ จากทางเข้าน้ำตก เข้ามาก็ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะครับ ก็จะเข้ามาถึงตัวน้ำตกที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ อันนี้คือตัวน้ำตกตาดบงนะครับ บันทึกภาพ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพอสมควรครับทำให้น้ำของน้ำตกนั้นมีปริมาณมากนะครับทำให้มีความสวยงามของตัวน้ำตกที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเลยแหละครับนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของน้ำตกตอนนี้นะครับ ประมาณตอนเที่ยงๆนะครับ แดดก็จะประมาณนี้ ตัวน้ำตก สูงประมาณ ประมาณ หกเจ็ด เมตรเลยนะครับ ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ จากหน้าผาลงมาสู่พื้นเบื้องล่างนะครับ บริเวณข้างล่างนะครับก็จะเป็นโขดหินนะครับ เป็นถ้ำ เป็นคลองนะครับบอกง่ายๆ นะครับ วันนี้เราโชคดีครับ ฝนตกนะครับทำให้มีปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ นะครับ น้ำตกจะมีอยู่ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ลัดเลาะลงไปตามธารน้ำไหลนะครับ ตามโขดหินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ครับผม ขณะนี้นะครับผมก็ได้นำทุกท่านนะครับ เข้ามาใกล้บริเวณส่วนของน้ำตกมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ นะครับ บริเวณนี้นะครับอยู่ใต้โขดหินนะครับ ที่เป็นส่วนของหน้าผานะครับ ส่วนที่เป็นของด้านล่างของตาดนะครับ บริเวณที่น้ำตกลงในโขดหินนะครับ ผมอยู่ใต้โขดหินใหญ่ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เชิญทุกท่านสัมผัส รสชาติของเสียง รูปภาพ แล้วก็บรรยากาศ ความเคลื่อนไหว ภายใต้ภายใต้น้ำตก อย่างแท้จริงเลย อยู่ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของถ้ำครับคล้ายๆถ้ำ เป็นโขดหินแล้วก็จะมี ส่วนของที่ว่างข้างในนะครับเท่าที่เห็นนะครับ
ออกจะมืดนิดนึงนะครับ โขดหินนี้ก็ใหญ่มากนะครับหินก้อนนี้ใหญ่พอสมควร นะครับน้ำก็ไหลลงไปด้านล่างนี้นะครับ ทุกท่านคงได้ยินเสียงเช่นเดียวกับผมนะครับ เสียงของน้ำตกกระทบกับโขดหินนะครับเสียงดังทีเดียว นี่คือ น้ำตกตาดบงนะครับ อยู่ตำบลบ่อแก้วอำเภอ Nakhu จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมและสัมผัสธรรมชาติกันได้นะครับ แต่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดรักษาธรรมชาตินิดนึงนะครับ ฝากไปด้วยครับผมจาก Nakhu com ทางนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ แล้วก็จะมีราวจับ นะครับโดยทางอบต.บ่อแก้ว ได้มาปรับปรุงและพัฒนาให้นะครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ระดับหนึ่งแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ดีนะครับ ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นหินก็ลื่นนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ได้ง่ายเลยนะครับการที่จะมา ดูอะไรที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังและความเสี่ยงพอสมควร ครับ ครับสิ่งที่ท่านเห็นในตอนนี้นะครับก็คือบริเวณด้านบนของน้ำตกตาดบงนะครับ เป็นลักษณะของโขดหินใหญ่ๆนะครับเมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างมานะครับแล้วเราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านบนของน้ำตกนะครับ เป็นโขดหินใหญ่นะครับเป็นแง่งผาอยู่ตรงนี้นะครับ น่ากลัว อันตรายนะครับ ความสูงจากพื้นล่างก็จะประมาณเจ็ดเมตรนี่แหละครับ เจ็ดแปด เมตร ครับ ที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ก็คือฝนตก ฝนตกนะครับ โชคดีมากเลย วันนี้ได้ ชิมรสชาติ หลายๆบรรยากาศ นะครับ ไปตาดเชียงทาก็ไม่มีน้ำไม่มีฝน แต่ว่ามาตาดบงนี่ฝนตรึมน้ำตรึม นะครับก็ได้ ชมบรรยากาศหลากหลายสไตล์รูปแบบกันไปนะครับ ฝนตกหนักเลยนะครับไกด์ของเรายังไม่กลับมาเลย ไม่รู้หลงป่าที่ไหนหรือเปล่านะครับก็นั่งรอไกด์อยู่นะครับ ระหว่างรอไกด์นะครับ เราก็ มาซัดข้าวเที่ยงกัน กันก่อนนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ บ่ายสองโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็นี่ครับ ระหว่างรอไกด์ ช่วงที่ผมไปถ่ายรูปไกด์ก็ไปหาหน่อไม้หาเห็ดกันบนเขานะครับ แยกกันนะครับ ฝนตกปุ๊บผมก็เลยรีบลงมาก่อนนะครับแบกสัมภาระลงมาข้างล่างก่อนนะครับวันนี้ก็กินข้าวปุ้นนะครับมากินด้วยกันนะครับข้าวปุ้นตอนบ่ายสองนี่อร่อยอร่อยครับผม ครับผมระหว่างรอนะครับ หลังจากทานข้าวปุ้นเสร็จไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งจาน นี่ครับข้าวต้ม ข้าวต้มขนมเทียนนะครับก็ไม่รู้ของเจ้าไหนนะครับบ้านๆแล้วกันนะครับ ก็กินด้วยกันครับน่าจะอร่อยนะ ลองดู อืม ใช้ได้ใช้ได้อร่อยมากครับ ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่า นะครับ เอาข้าวกล่ำมาทำเป็นสีม่วงๆด้านนอกครับแล้วก็มีไส้ อร่อยอ่ะ สุดยอด ใช้ได้ใช้ได้ และแล้ว และแล้วไกด์ของเราก็กลับมา ในเวลา บ่ายสองเกือบจะสามสิบนาทีนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นหลงป่านะครับ ไกด์หลงป่านะครับไกด์เขียวพาเจ๊แจมหลงป่านะครับ หาครับหาเกือบไม่ได้กลับบ้าน